วันนี้ได้เจอ ตาหัวโล้นเพื่อนเก่า ซึ่งไม่เคยได้เจอกันนานมั้ง เมื่อกี้ เนาะ บ้านก็อยู่ใกล้กันนี่ว่างั้น บางที อยู่ด้วยกันก็พูดคนละภาษา คุยกัน แต่คุยกันคนละเรื่อง แต่คุยกันแบบเดียวกันแต่คนละเรื่อง คล้ายๆว่า นั่งอยู่ต่อหน้า พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์พูดว่าอยู่จับชายจีวรพระองค์ก็ไม่รู้จักพระองค์อยู่ห่างไกลพระองค์ ทำนองเดียวกัน และเพื่อนๆที่มาวันนี้ หลวงตาคิดว่า ยังไงก็พูดภาษาเดียวกัน ธรรมะ จริงๆไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย อยู่ที่สกลกายเรา มีคนชวนหลวงตาไปอินเดียหลายครั้ง หลวงตาไม่เคยหลวงตาไม่ไป เขาก็ถาม เขาออกตังค์ให้ด้วยนะ หลวงตาบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ ใจเรา ไม่ได้อยู่ที่อื่น เพราะฉะนั้น เขาก็ถามว่าอ้าวก็ไปสถานที่ท่านประสูติท่านตรัสรู้ หลวงตาบอกชาวอินเดียนอนอยู่ใต้ต้นโพที่ตรัสรู้ นะ ก็ไม่เห็นวิเศษตรงไหน ก็ยังไม่รู้จักพระองค์ ทีนี้ หลวงตาจะขอพูด ที่มีความรู้สึกอันน้อยนิดต่อศาสนา ศาสนาพุทธเรา เกิดอยู่ที่ชมพูทวีป ชมพูทวีป ในความหมาย จริงๆไม่ใช่อินเดียอย่างเดียว นะ ถ้าดูแล้วก็คืออิรักอิหร่านเห็นไหมเมื่อก่อนเขาเรียกเปอร์เซีย เส้นทางสายไหม ถึงอัฟกานิสถาน น่าเรียกว่าชมพูทวีป ถึงกรีกอ่ะ เห็นไหมเพราะว่ามิลินทะนี่ก็เห็นไหม เห็นไหมเมื่อก่อนอยู่กรีกอยู่ไหนก็มีพระเห็นไหม นาคเสนใช่ไหมมีตำนาน และคนที่สร้างพระพุทธรูปองค์แรกก็คือมิลินทะ พระเจ้ามิลินทะ นะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะเข้าใจผิดว่าศาสนาหรือชมพูทวีปคืออินเดียไม่ใช่ สมัยก่อนแม้จะอัฟกานิสถานก็มีพระอรหันต์เยอะแยะ ที่ไปสร้างพระพุทธรูปเห็นไหม เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเรา ไปถึงกรีก นะ แต่ด้วย การเมืองการต่างๆเวลา ก็เพราะ เราชาวพุทธเองนี่แหละไม่ศึกษาให้ดี นะ ไม่ศึกษาให้ดีพุทธบริษัท เมื่อกี้เพื่อนคน มานั่งอยู่ตรงนี้ ที่ข้างบ้าน แกบอกว่าเราถามว่า เป็นอย่างนี้มานานหรือยัง หมายถึงโกนหัวทั้งครอบครัวทั้งลูกสาวทั้งเมีย ได้รับคำตอบว่าตั้งแต่อายุ7 ปี อ้าว7 ปีเนี่ยจำความได้ก็รู้สึกสงสัย ว่าเราเกิดมาทำไม เนี่ย บังเอิญหลวงตาก็เหมือนกันประมาณนี้ หลวงตาอาจจะ ยังไม่ถึง7 ปีด้วยซ้ำ เริ่มสงสัยตัวเอง ความสงสัยตัวนี้ มันนำไปสู่ มันมีโจทย์มันก็ต้องมีคำตอบ เราจะสงสัยอยู่อย่างเดียวไม่ได้อย่างเงี้ย หลวงตาเริ่มสงสัยว่าเกิดมาทำไม ทำไมมันมีคำถามว่า หลวงตาเกิดมาเนี่ยยากจนมาก แล้วคนอื่นเขาทำไมเขาไม่ยากจนเหมือนเรา ทั้งที่เกิดมาเหมือนกันอย่างเงี้ย เราก็เริ่มสงสัยแล้วก็ หาคำตอบไม่เจอ ความสงสัยตัวนี้มันนำไปสู่ การหาคำตอบ จนวันหนึ่ง เราก็หาทางออกให้ตัวเองจนได้ หลวงตาเคยสงสัยว่าแม่เราเนี่ยเป็นแม่เราจริงๆไหม แม่หลวงตามีลูกทั้งหมด7 คน หลวงตาเป็นลูกคนโต
สู้มากก็สู้ชีวิตมากเลย
แต่คนละพ่อ หลวงตานี่พ่อ เป็นลูกติดแม่คนเดียว น้องนี่เป็นพ่อใหม่หมด อาจจะเป็นตัวที่ว่าพ่อก็ไปมีภรรยาใหม่มีน้องอีก3เราก็เลยอยู่กลางๆมั้ง <coughs> เราเวลาของเราก็เลยมีความคิด ที่แปลกประหลาดขึ้นมา เฮ้ยทำไมแม่เราเริ่มมี2แล้ว <laughs> พ่อเราก็มี2แล้ว ขนาดในชาติเดียว เอาไหนบอกรักกัน พ่อแม่เรารักกันแล้วทำไมโกรธกันล่ะเวลาเลิกกัน มันเป็นคำตอบที่ตอบไม่ได้ เราก็เลยต้องค้นหาทางออก แต่หลวงตาไม่ได้เรียนหนังสือ มีทางเดียวที่จะรู้ ที่จะค้นหาก็คือห้องสมุด ห้องสมุดแต่ละที่จนไม่มีหนังสือให้หลวงตาอ่าน หลวงตาอ่านหนังสือเก่งมาก ไม่ใช่อ่านที่มีรูปไม่มีรูปก็อ่านบางทีหนังสือบางเล่ม อ่าน20 รอบก็มี ถ้าสนใจ แต่ก็ไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นพื้นฐานของความรู้ ส่วนมากหลวงตาจะอ่านประวัติศาสตร์ ทำไมไปสนใจประวัติศาสตร์ แปลกคนไหม สนใจเรื่องโอชินอย่างเงี้ย โอชินนี่โอ้หลายรอบมาก ตอนนั้นนับถือโอชินเป็นเทพเจ้าเลย นะ ใครเคยดูหนังโอชินเนี่ย ที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ฮะ อ่านหนังสือเรื่องฮิตเลอร์ประวัติฮิตเลอร์ อันนี้อ่านเกือบ30รอบมั้ง เล่มขนาดนี้ หนาขนาด อ่านหนังสือประวัติคนนั้นคนนี้ที่เป็นบุคคลสำคัญ พอมาสรุปเอ้าก็คนคนหนึ่งเหมือนกันแม้แต่พระพุทธเจ้าของพวกเรา และเราก็คนคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ทำไมเรา จะทำไม่ได้ เราก็เลยตัดสินใจปฏิบัติ นำตามแนวทางตอนแรกหลวงตาจะเข้าศาสนาคริสต์ด้วยซ้ำไปนะ เพราะอิสลามหลวงตาก็ศึกษา คริสต์ก็ศึกษา แต่มันไม่มีทางออก มันไม่จบไง คือหลวงตาเป็นคนชอบอิสระ อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวแต่มันเกี่ยวกับศาสนาแต่ไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้ว่า จะพูดว่าหลวงตาเนี่ยเคยศึกษามาว่าทำไมหลวงตาชอบอิสระ คือถ้าหลวงตา ทำกุศลอันสูงสุดแล้วก็ไปรวมอยู่กับพระศิวะอย่างเงี้ย ไปรวมอยู่กับพระเจ้าไปรวมอยู่กับอย่างเงี้ย เฮ้ยกูจะอิสระตรงไหนวะท่านช่างไปเป็น <laughs> อย่างเงี้ยแล้วกลับมีมุมมองแบบเนี้ย ฮะ ก็เหมือนกูไปอยู่บ้านคนอื่นอยู่ดี <laughs> จริงไหม แต่ศาสนาพุทธกลับบอกเป็นอิสระ ฮะ นี่เขาท่า นั่นแหละก็เลยหันมาจริงจังเรื่องการปฏิบัติ ฮะ หลวงตาก็ไม่ต่างจากบุคคลทั่วไปหรอก การใช้ชีวิตทางโลก ก็เหมือนกัน กินขี้ปี้นอน กินไม่เท่าไหร่หรอกปี้นี่หนักเลยหลวงตา จนวันหนึ่งเฮ้ยกูจะมาตายอยู่อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจเอาจริงจังให้ตายกับธรรมะดีกว่าก็เลยตัดสินใจบวช มา แล้วก็ทำเป็นจริงๆจังๆ พอเอาจริงจังเนี่ยใช้เวลาแค่ 4-5 เดือนเองนะ แต่ต้องทำแบบ ถวายชีวิตเลยอย่างเงี้ย <laughs> ได้4 เดือนกับ7 วัน ก็ถือว่ากูอยู่ในภาคการสารพัดนี้ได้ตลอดชีวิตแล้ว ก็เลยเป็นที่น่าพอใจก็เลย ไปพักอยู่อีก5 ปีในป่า ศึกษารายละเอียด เพราะฉะนั้นคุณค่าของธรรมนี้ ต้องสมควรผู้ควรแก่ธรรม ถ้าบุคคลใด ประพฤติสมควรแก่ธรรม ขั้นไหนก็ตาม ขึ้นอยู่กับเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระพุทธเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่มีใครมาดลบันดาลไม่มีใครมาเสกเป่าให้เราได้ แต่พวกเราให้กำลังใจตัวเองยังไม่เป็น ก็ย่อมอาศัย ครูบาอาจารย์อาศัยกัลยาณมิตรอยู่ จริงไหม นั่นแหละ เพราะฉะนั้น พวกเราต้องมีหลัก จิตหลักใจฐาน ก็คือความดีความกตัญญู หิริโอตตัปปะเป็นพื้นฐานของศีลคือความละอายแก่ใจ และตัวนี้แหละจะผลักดัน ส่งเสริมจิตใจเราพัฒนาไปถึงที่สุดได้ ในชาติปัจจุบัน 1,000,000% เลย เพราะธรรมะ ยังบริบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการไหน ธรรมะยังมีครบบริบูรณ์อยู่ ยิ่งมีกิเลสมากธรรมะก็มีมากเพราะธรรมะก็อยู่ในกิเลสน้ำใสก็อยู่ในน้ำขุ่น บัณฑิตคนพาลก็อยู่ด้วยกัน ผู้รู้กับผู้หลงก็อยู่ด้วยกัน เพราะนั้นธรรมะกับกิเลสมันอยู่ด้วยกัน ทุกข์กับสุขอยู่ด้วยกัน นะ อย่าไปค้นหาที่อื่นเลย นะ อย่าไปค้นหาที่อินเดียอยู่ที่ประเทศอื่นค้นหาที่ ลมหายใจเข้าออกของพวกเรานี่แหละ คืออานาปานสติ นะ วันนี้ ก็อนุโมทนากับ ครอบครัว ของ เพื่อนเลิฟ คือท่านจวบ นะแล้วก็อีกขันทองเมียมัน ที่มี แล้วก็ญาติ ที่มีศรัทธาต่อศาสนาถ้าไม่มีศรัทธาทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ เห็นไหม ทำไม่ได้หรอกไม่ได้ทำง่ายๆเลย เห็นไหม ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ถ้าใจไม่เต็ม นี่คือทำด้วยความเสียสละและเป็นคุณูปการต่อพวกเราที่ได้มาเห็นไหม หลวงตาเคยพูดว่า จะเอาไปอยู่ห้องบอลลูนแบบหรูๆหลวงตาก็ไม่ไป ถ้าอย่างนี้มา เพราะว่าใครก็เข้ามาได้ ได้รับประโยชน์ นะอย่างนั้นหน่อยโอ้จำกัดเลย นะต้องมีบัตรเข้ามาอย่างเงี้ยเหมือนดูคอนเสิร์ต นะ ไม่เอาไม่ไป นะ วันนี้ได้มาร่วม กับเพื่อนๆร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะหลวงตาถือว่าเป็นเพื่อน นะ ได้มาร่วมทำกิจกรรม ที่เป็นกุศล นะ ให้อุทิศกุศลให้ตัวเองให้มากๆนะ เราต้องรีบขนขวายแล้ว อย่าไปประมาทว่ากูยังหนุ่มอยู่ ไม่ตายง่ายหรอกไม่ใช่นะ ไม่รู้จะดับตอนไหนเทียนเล่มนี้ นะ ให้รีบขนขวายทรัพย์ ภายใน ทรัพย์ภายนอกก็ให้มี ทรัพย์ภายในก็ให้มีนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการนะวันนี้ เช้านี้ให้อาจารย์หน่อยเนาะให้พรหลวงตาหน่อยเนาะเป็นครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งสาธุ ทำงานหน่อยเนาะ
มีแต่กินกับแจ่ว
เออ
ยะถาวะริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ
แล้วเอาไม้ไปทำไมวะเนี่ย
สัพพะ จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุกินข้าวก่อนเนาะ
ไม่รู้เอาไมค์มาทำไม
<laughs>